พี่จะประกอบคอมสักเครื่องหนึ่งอะซื้อ CPU Core i อะไรดี เอา i3 พอไหม หรือว่าจะเผื่อไป i5 เลย หรือจะเอาไป i7 ไว้ตัดต่องานหรือ i9 แบบแรงระดับสุลต่าน แต่ละตัวเนี่ยมันต่างอย่างไร หลายๆคนเนี่ยน่าจะมีความสงสัยกันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาอธิบายและหาคำตอบกันครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีคอนเทนต์เกี่ยวกับการเลือกซื้อ CPU ครับ หลายๆคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะนะครับพี่ว่าผมเนี่ยควรต้องใช้งาน CPU Core i3 i5 i7 หรือว่า i9 ดี และผมเห็นหลายๆคนเนี่ยเขาจะพรอบพูดกันเยอะมากเลยพี่ i3 เนี่ยมันแรงกว่า i7 อ้าวแล้วทีนี้ผมจะไปดูเลขดูรุ่นยังไงกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายวิธีการดูเกี่ยวกับการเลือกซื้อ CPU แล้วก็ในเรื่องของรหัสต่างๆกันละกันนะครับ Intel เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่า Intel Core i เนี่ยตอนนี้เนี่ยน่าจะมีมาประมาณ 10 ปีได้แล้วนะครับตอนนี้ Generation ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ Gen ที่ 12 แล้วนะครับ Intel เนี่ยจะเปิดตัวมานะครับก็จะมีตัว Core i3 i5 และก็ i7 นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัว Pentium Celeron นะครับพวกนั้นก็จะเป็น CPU รุ่นเล็กประหยัดสำหรับการทำงานต่างๆนะครับก็เราจะมาลองดูวิธีการเลือกซื้อกันก่อนละกันนะครับหลายๆคนจะเคยเห็นคอนเทนต์นะครับหรือว่าคนที่พูดถึงกันนะครับว่า i3 แรงกว่า i7 นะครับถามว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมมันก็เป็นเรื่องจริงส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่จริงส่วนหนึ่งนะครับคือทาง Intel เนี่ยเขาได้ออก CPU มานะครับผมนานมากแล้วนะครับ5 ปี 7 ปี 10 ปีนะครับเราจะบอกว่า i7 รุ่นเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยแรงกว่า i3 ณวันนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะว่าเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็มีการพัฒนาขึ้นไปต่อยอดขึ้นไปแบบไปไกลมากยิ่งขึ้นนะครับเราต้องดูในเรื่องของ generation กันก่อน เรื่องของ Generation CPU นะครับมีผลมากๆต่อประสิทธิภาพของ CPU เนื่องจากว่า CPU เนี่ยก็จะมีการออกใหม่ทุกๆปีทุกๆปีก็จะมีออกรุ่นใหม่ Gen ใหม่แรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นรุ่นเล็กสุดนะครับ Intel Core i3 ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ยจะเป็น Intel Core i3 Gen 10 นะครับผมเลข Gen เนี่ยเราจะดูได้อย่างไรนะครับให้ดูที่เลขด้านหน้าของตัว CPU ครับก็ในตัวกล่องนะครับของ CPU Intel เนี่ยทั้งหมดเขาจะมีตัวรหัสนะครับที่เรียกว่าเป็น i3 พร้อมกับเลขขีดแล้วก็เป็นรหัส CPU นะครับตัวเนี้ยเป็น Generation ที่ 10 ก็คือเป็นรหัส 10 นะครับซึ่งถ้าสมมติตอนนี้เนี่ย Gen ที่มันเป็นรุ่นล่าสุดแล้วนะครับผมก็จะเป็นตัว Gen 12 อย่างเช่นตัวนี้เป็น i3 Gen 12 นะครับเลขด้านหน้าเขาก็จะเป็นเลข 12 นะครับในที่นี้นะครับความแรงของการดู CPU เนี่ยอย่างแรกควรดูที่ Generation ก่อน แน่นอนว่าของรุ่นใหม่นะครับของที่มันเรียกว่าออกมาใหม่ล่าสุดอะไรต่างๆเนี่ยย่อมที่จะแรงกว่านะครับอย่างเช่น i7 Gen 7 นะครับผมตอนนั้นเนี่ย CPU เขามีแบบ 4 core 8 thread ครับแต่พอมาหน้าปัจจุบันนะครับที่เขาออก CPU ที่เป็นตัว Generation ที่ 12 แล้วอย่างเช่นตัว i3 Gen 12 ตัวนี้นะครับ CPU ตัวนี้มีจำนวน core ที่ 4 core 8 thread ด้วยกันนะครับทำให้ความแรงเนี่ยถ้าสมมุติเรามองกันแค่จำนวน core จำนวน thread เนี่ยเทียบเท่ากับ i7 ตอน Gen 7 นะครับแต่อย่าลืมว่า พลัง IPC หรือว่าความแรงต่อ core อะไรต่างๆเนี่ยมันมีการพัฒนามาไกลตั้งแต่ Gen 7 ก็ Gen 8 Gen 9 Gen 10 Gen 11 Gen 12 5 Gen 5 ปีด้วยกันแน่นอนความแรงอะไรต่างๆ มันก็เยอะเพิ่มขึ้นนะครับดังนั้นการเลือกซื้อ CPU อย่างแรกเลยเนี่ยควรดูที่ Generation ก่อน Gen ใหม่กว่าย่อมแรงกว่าครับ รหัสต่อท้าย CPU Intel นะครับจริงๆเนี่ยเขาจะมีเลขหรือว่ามีตัวอักษรรหัสต่อท้ายเอาไว้นะครับอย่างเช่น CPU ตัวนี้นะครับเป็น Intel Core i7 ในรุ่น 12700F นะครับจะเห็นว่าวันนี้ที่ผมเอามาโชว์เนี่ยเป็นตัว F ทั้งนั้นเลยก็นี่ i7F i5F i3F นะครับผมแล้วก็จะมีตัวที่มันรุ่นไม่ F ด้วยหรือว่ามีรหัสต่อท้ายนะครับรหัสต่อท้ายของ CPU เนี่ยมันมีความหมายนะครับตัว F ของทาง Intel เนี่ยหมายความว่าไม่มี Integrate Graphic นะครับก็คือไม่มีการ์ดจอในตัว CPU นะครับ CPU ตระกูลที่เป็นตัว F เนี่ยจะเป็น CPU ที่เน้นราคาถูกราคาประหยัดนะครับเพราะว่าโดนตัดการ์ดจอของตัว CPU ออกไปทำให้ราคาที่ขายเนี่ยถูกลงนะครับแต่ CPU พวกนี้นะครับก็มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าสมมติคุณจะซื้อเอาไปทำงานเกี่ยวกับการตัดต่อนะครับผมหรือว่าพวกการถอดรหัสอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้จะทำงานได้ดีสู้ไม่เท่ากับ CPU ที่ไม่มีตัวรหัสต่อท้ายนะครับเพราะว่าถ้าสมมติมันเป็นตัว i7 12700 ปกตินะครับเขาจะมีการ์ดจอในตัว CPU ซึ่งการ์ดจอของทาง Intel เนี่ยโดยที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับมันจะเป็นตัว Intel Iris Xe นะครับซึ่งเจ้าตัวการ์ดจอตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาทำออกมาได้แบบดีมากๆในการตัดต่อนะครับหรือว่าในการ stream เกมอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าผมจะซื้อ i7 12700F มาเล่นเกมพร้อม live stream นะครับหรือผมควรจะซื้อ i5 12400 ธรรมดาที่ไม่มี FD เอามา live stream เกมนะครับอย่าง 2 ตัวนี้ถ้าสมมุติผมยกตัวอย่างนะครับ i7 ที่มี F กับ i5 ที่ไม่มี F เนี่ยดีไม่ดีในการใช้งานนะครับ i5 ที่ไม่มีรหัส F เนี่ยสามารถทำงานตัดต่ออะไรต่างๆเนี่ยได้ดีและก็มีประสิทธิภาพมากกว่า i7 ที่ไม่มีการ์ดจอบนตัว CPU หรือว่าที่มันมีตัว F นั่นเองครับและนอกเหนือจากรหัสตัว F นะครับ CPU Intel เนี่ยก็จะมีรหัสที่เป็นตัว K ด้วยนะครับตัว K ของทาง Intel เนี่ยหมายความว่า Unlock ครับ Unlock เนี่ยก็คือสามารถ overclock ได้สามารถปรับแต่งเพิ่มความเร็วของตัว CPU ได้นะครับ แล้วก็สำหรับ CPU ที่เป็นตัวรหัส K พวกนี้เนี่ยจะมีความเร็ว speed ที่สูงกว่าปกตินะครับ อย่างเช่นเจ้าตัว i7 12700F ตัวนี้เนี่ยมีความเร็ว CPU สมมุติว่าอาจจะอยู่ที่ 3.6 GHz แต่พอมาเป็นตัว K เนี่ยก็จะมีความเร็วอยู่ที่ประมาณ4 กิกถึง 4.5 กิกขึ้นไปก็ได้ความเร็ว speed ของ CPU ที่สูงกว่านั่นเองครับแต่ถามว่ามันจะมีข้อดีหมดเลยหรือเปล่าสำหรับ CPU ตัวรหัส K นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า CPU Intel ที่มีรหัสต่อท้ายด้วยตัว K เนี่ยเขาจะมีราคาที่สูงที่สุดนะครับ และอีกหนึ่งอย่างก็คือไม่มี heatsink แถมมาให้ครับ ดังนั้นหมายความว่าถ้าสมมติเราจะซื้อ CPU ที่เป็นตัวรหัส K มาใช้งานเนี่ยเราต้องเหลือเงินหรือว่าสำรองเงินนะครับเอาไว้ซื้อชุดระบายความร้อนไม่ว่าจะเป็น heatsink ลมชุดน้ำอะไรต่างๆด้วย เพราะว่าในส่วนของตรงนี้ทาง Intel เขาไม่ได้แถมมาให้นั่นเอง ใครที่แบบว่าอยากจะไปเล่นตัวแรงอะไรต่างๆหน่อยเนี่ยก็ต้องเตรียมงบประมาณเผื่อเอาไว้นั่นเองครับผม ก็ได้ฟัง 2 เรื่องเมื่อกี้ไปแล้วนะครับทำความเข้าใจเกี่ยวกับ generation แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับรหัสต่อท้ายของตัว CPU นะครับ ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า เราควรที่จะต้องซื้อ i3 i5 i7 หรือว่าไป i9 ก็ดีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าสมมุติคุณเป็นแบบสายทำงานสาย creator ที่แบบว่าต้องการคอมพิวเตอร์แรงๆ ต้องการตัดต่อนะครับ อันนี้ต้องบอกนิดนึงว่า i3 เนี่ยก็ทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ เพียงแค่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลานานมากๆนะครับ หรือว่าถ้าเอาไปเล่นเกมเนี่ยมันอาจจะได้ frame rate ที่น้อยกว่านะครับ น้อยกว่าในที่นี้ทำงานใช้เวลานานในที่นี้หมายความว่าอย่างไรนะครับ อย่างเช่นสมมติเราต้องการตัดต่อนะครับ ตัดต่อคลิปวิดีโอสคริปต์หนึ่งเนี่ย ผมใช้คอมพิวเตอร์ที่เป็นตัว i3 Gen 12 นะครับ render คลิปตัวนี้เนี่ย โอ้โห ลูกค้าโทรมาเร่งแล้ว ฮัลโหลครับ แป๊บหนึ่งพี่ render อยู่ เนี่ย Premiere บอกว่าอีกประมาณ 24 ชั่วโมง เสร็จแล้วพี่ แป๊บเดียว แป๊บเดียวรอก่อน CPU มันช้า พี่รอผมหน่อย อย่าเพิ่งเปลี่ยนเจ้า เนี่ยคุณจะเจอปัญหาเหล่านี้นะครับ ก็คือ CPU มันสามารถทำงานได้ครับ แต่ว่าใช้เวลาที่ค่อนข้างนานกว่าปกตินะครับ แต่ถ้าสมมติเรากระโดดลองขยับรุ่นมานะครับ เป็นตัว i9 เนี่ยในการตัดต่อในการ render เนี่ยที่มันเป็นคลิปฟุตเดิมเนี่ยอาจจะใช้เวลาเหลือเพียงแค่ 1 ชั่วโมงถึง 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ เราก็เรียกว่าสามารถใช้เงินซื้อเวลาได้นะครับ ใครบอกว่าเงินซื้อเวลาไม่ได้ มันซื้อได้นะ เพียงแค่ว่าเราต้องจ่ายแพงขึ้นเพื่อที่มันให้ประมวลผลเร็วนะครับ ดังนั้นถ้าสมมติใครต้องการ CPU ที่ทรงพลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อ render live stream เล่นเกมทำทุกอย่างพร้อมกันหมดเนี่ย CPU i9 เนี่ยก็คือเป็นตัวท็อปที่สุดดีที่สุดแรงที่สุดนั่นเองครับ เมื่อกี้ฟังไปเนี่ยหลายๆคนจะรู้สึกว่าอ้าวโอ้โหพี่พูดอย่างนี้ i3 นี่ไม่มีที่ยืนเลยนะเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่า CPU i3 เนี่ยหลังจากที่ผมได้ลอง test ทดสอบเครื่องอะไรต่างๆมามากมายเนี่ย i3 ถือว่าเป็น CPU รุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่จะซื้อคอมไว้ใช้งานในงบประมาณหมื่นต้นๆ 20,000 นะครับผมเอาไปใช้งานคู่กับการ์ดจอที่เป็นรุ่นระดับเริ่มต้นนะครับการ์ดจอพวกราคาตั้งแต่ 5,000 บาทจนถึง 10,000 บาทเนี่ยคู่กับ CPU ที่เป็นตัว Intel Core i3 เนี่ยก็สบายๆนะครับซึ่งผมได้ลองดูคอมพิวเตอร์ที่ขายออกไปเยอะมากๆนะครับส่วนมากก็จะเป็นตัว i3 เนี่ยแหละขายดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ FiveM ต่างๆ Call of Duty นะครับผมหรือแม้แต่กระทั่งเกม Elden Ring นะครับผม Forza 5 อะไรต่างๆเนี่ยผมก็ได้ลองทดสอบใช้ CPU ตัวที่เป็น Intel Core i3 เนี่ยเล่นเกมก็เล่นได้นะครับและถ้าถามว่าอยากจะ live stream เกมไปด้วยอย่างเช่นผมอยากจะเล่น FiveM บวกกับการ live stream เนี่ยมันไหวไหมไหวนะครับในที่นี้อย่างที่ผมบอกไปถ้าสมมติคุณจะซื้อคอมพิวเตอร์มาเล่นเกมบวก live stream หรือว่ามาตัดต่อเนี่ยคุณอาจจะลองมองหาตัว i3 12100 นะครับหรืออาจจะเป็น i3 Gen 10 ก็ได้ยังถือว่าโอเคอยู่ตัวที่เป็นรหัส 10100 นะครับไม่เอาตัว F นะครับเพื่อที่จะให้เอาการ์ดจอของตัว CPU เนี่ยมาทำการ render ก็จะสามารถเล่นเกมบวก live stream ได้สบายๆแต่ในที่นี้ขึ้นอยู่กับการตั้งค่าด้วยก็ไม่ใช่ว่าจะได้แบบปรับสุดภาพสวยที่สุดอันนี้ก็คือ i3 มันได้เท่านี้นั่นเองครับ สำหรับรุ่นต่อมานะครับเป็น CPU Intel Core i5 ครับสำหรับตัว i5 ตัวนี้เนี่ยอันนี้ต้องบอกกันนิดนึงนะครับมันเป็นรุ่นที่เรียกว่าทุกคนเนี่ยถ้าคิดถึงในการซื้อคอมเนี่ยมันถือว่าเป็นตัวกลางๆตัวที่เรียกว่าราคาไม่สูงเวอร์นะครับผมสามารถจับต้องได้แล้วก็ได้ performance ที่ดีนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยก็ไปตัว Gen ที่ 12 กันแล้วนะครับผมก็เป็น i5 12400 12500 12600 เยอะแยะมากมายนะครับเจ้า CPU ตัว i5 ตัวนี้เนี่ยผมมองว่าเหมาะสำหรับกลุ่มคนที่เรียกว่าไม่ได้แบบซื้อไปเพื่อแบบเอาไปเล่นเกมอย่างเดียวแล้วต้องการคอมพิวเตอร์ที่แบบใช้งานได้หลากหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูหนังฟังเพลงนะครับผมหรือว่าต้องการเปิดโปรแกรมหลายๆโปรแกรมพร้อมกันอย่างเช่นเล่นเกมไปด้วยนะครับหรือว่าต้องการเปิดเบราว์เซอร์อินเทอร์เน็ตทำงานที่เรียกว่ามัน multitask มากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าตัว i3 เนี่ยเขาก็จะมี core แค่4 core 8 thread นะครับแต่พอมาเป็น i5 เนี่ยมันก็จะมี6 core และก็จะมี core ที่เรียกว่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้รองรับการทำงานได้มากมายส่วนมากเนี่ย i5 จะจับคู่กับการ์ดจอที่ราคาอยู่ประมาณหมื่นกลางๆหมื่นต้นๆนะครับใช้งานหลากหลายไม่ว่าจะเป็นคนที่เรียนจบแล้วนะครับหรือว่าต้องการแบบตัดต่อแล้วฮะต้องการเริ่มทำคลิปแล้วนะครับแต่ว่าเป็นแบบมือใหม่อยู่ไม่ต้องการแบบสเปคสูงอะไรต่างๆมากมายอันนี้ i5 เรียกว่าเหลือแล้วก็เป็น CPU มหาชนที่เรียกว่าสามารถทำงานได้ทุกงานเป็นทางสายกลางนะครับผมสบายๆเลยสำหรับ i5 อีกหนึ่งรหัสนะครับก็คือตัว Intel Core i7 นะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยทาง Intel เนี่ยเขาถือว่า i7 คือแรงที่สุดรุ่นท็อปที่สุดของเขานะครับ i7 เนี่ยเกิดมานะครับเพื่อสำหรับคนที่แบบว่าสายทำงานจริงจังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบภาพ 3D นะครับหรือแม้แต่กระทั่งเล่นเกมพร้อม live stream นะครับในคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวกันแบบมืออาชีพผมต้องใช้คำว่าแบบมืออาชีพเนาะเพราะว่า i3 ทำได้ไหมทำได้แต่ว่าอาจจะยิงได้แค่1ช่องทาง live stream ได้แค่ 720p นะครับแต่พอขยับมาเป็น i7 นะครับอันนี้ก็ถือว่าเขาทำออกมาเพื่อสำหรับคนที่ต้องการใช้งานคอมที่ทรงประสิทธิภาพอย่างทีมงานผมเนี่ยอย่างเครื่องคอม live stream ผมเนี่ยมันก็ต้องการ CPU ที่ประมวลผลได้รวดเร็วเพราะว่าเวลามันรอไม่ได้นะครับแต่ว่าเราสามารถซื้อเวลาได้โดยการซื้อตัว i7 เนี่ยแหละมันจะทำให้การทำงานของคุณเนี่ยลดระยะเวลาให้สั้นลงนั่นเองครับส่วนสำหรับ CPU i9 ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับบอกกันไปเรียบร้อยแล้วมันก็คือตัว i7 ที่ต่อยอดขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ทำงานแล้วแบบต้องการความเร็วขึ้นมาอีก i7 มันยังประมวลผลไม่ทันก็จัด i9 กันไปนะครับอันนั้นก็เรียกว่าเป็นตัวจบแล้วกันก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำเบื้องต้นแล้วกันนะครับก็ Core i3 เหมาะสำหรับคนเริ่มต้น Core i5 เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าใช้งานจริงจังมากขึ้น i7 ก็เริ่มตัดต่อ i9 นี่ก็เน้นแรงเลยนะครับซึ่ง ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าสมมติใครจะซื้อ CPU เนี่ยถ้าซื้อได้นะครับ แนะนำไป Gen 12 เลย เพราะว่าเขามีเป็นแบบ Hybrid Core ด้วยมี P Core มี E Core ใช้งานทั่วๆไป E Core จะทำงานนะครับ แต่ถ้าใช้งาน Performance สูงเนี่ย P Core จะทำงาน แต่ถ้าสมมติคุณทั้งเล่นเกมพร้อม live stream เนี่ย P Core เขาจะทำหน้าที่ในการเล่นเกมครับ E Core เนี่ยจะทำการยิง stream ก็เรียกว่าแยกกันแบบอิสระสิ้นเชิงนะครับ ก็ทำให้การใช้งานเนี่ยที่ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นแน่นอน Gen ใหม่ล่าสุดมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในตอนนี้นะครับวันที่ 31 มีนาจนถึงวันที่ 3 เมษาเนี่ยเขาจะมีงาน Commart นะครับ ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนี่เดี๋ยวผมขึ้นโปรโมชั่นงาน Commart ไว้ให้ครับ ก็ใครที่ซื้อนะครับก็จะมีทั้งหมวกแก๊ปมีกระเป๋า แล้วก็มีพวกของ Exclusive ที่เป็น Line Limited Edition นะครับในงาน Commart ใครที่ไปซื้อคอมพิวเตอร์ที่ใช้ CPU Intel เนี่ยก็อย่าลืมไปแลกกันละกันนะครับ ก็ใครที่ไปผมไปงานด้วยนะครับ ไว้ไปเจอกันครับ อยู่ทุกวันตั้งแต่วันที่ 31 จนถึงวันที่ 3 เมษายนสำหรับวันนี้ใครคิดว่า เฮ้ย เทปวันนี้เนี่ยมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังจะเลือกซื้อ CPU กำลังที่จะเลือกประกอบคอมเนี่ยได้เป็นความรู้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันงาน Commart